สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบทักทายสวัสดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวคำแสงบ้านนาคร
สับายดีพี่น้อง
บ พี่น้องมื้อนี้ก็
แสงน้องรัดพี่น้อง
พากันมา อ่าเปิดคลิปแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้มีธุระเนาะเฮาได้ตื่นแต่เช้าสิพากันไป มื้อนี้มีการเดินทางพี่น้องสิพากันเดินทางเนาะ
ไปไหน จะไปไหน
มื้อนี้ก็ถือว่าใกล้เติบเนาะพี่น้องทีมงาน ทั้งอ่าทีมงานทั้งปากเซ่เฮาแล้วก็เป็นทั้งทีมงานทั้ง อ่าบ้านต่างล่างเนาะครอบครัวอินดี้พี่น้องสนะสมบูรณ์พุ่นแหละพี่น้อง มีการเดินทางเนาะเฮาก็ลุกแต่เช้ากล้าเกียมอะนะเพราะว่าเฮานัดกันตั้งแต่เช้าๆพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ไปไหน
นัดกันตอนนี้ก็ เจ็ดแปดโมงแล้วพี่น้องเฮาก็กำลังสิ
จ้าก็เอาค้างมาไว้อยู่ไหน เอาไปจับ
เอามามันเข้าไปบ่
เออ
เฮาสิพากันเดินทาง ไปอ่าแคมปิ้งเนาะหรือว่าไป พากันไปกางเต็นท์นอนแคมปิ้งอย่างนี้แหละพี่น้องก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของคำแสงเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทีมงานที่ไปกับทีมงานเนาะเพราะว่า เพิ่นชวนหลายเทื่ออยู่แต่เฮาบ่ได้ไปเนาะ
มี มีหลายคน
มีหลายพี่น้องอาก้อยอลิตาคำแสงน้องรัด
สาวปูสาวน้อยหลายนะ
ครอบครัวอินดี้แล้วก็ ทางอ่า ทีมงานนั่นจักเดเคสี่เนาะพี่น้องเนาะรวมๆกันหลายๆคนเนาะพี่น้องก็ถือว่าหลายแห่งอีหลีพี่น้องเนาะ รวมๆแล้ว นี่ทริปนี้ทั่วนี่ก็สิประมาณสิบป้ายเนาะเกือบยี่สิบผู้ประจักษ์เนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่า มีทั้งไกด์เอเนาะเขาจ้างไกด์ต่างหากอีกพี่น้องไกด์เอเพิ่นก็สิไปนำอีกเนาะไกด์หลายๆคนว่าซั่นซะ แต่ว่าก่อนไปพี่น้องเฮาสิไป
ก่อน
พาพี่น้องไปเอาเครื่องส่งมาจากประเทศไทยพี่น้องเนาะเครื่องที่เฮาสิใส่ในการเดินทางอุปกรณ์ อ่า safe safety ในการเดินทางของเฮาอะไรเนาะว่าสิเป็นอีหยังพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิไปเอาอยู่ อ่าบริษัทขนส่งมาแต่ไทยพุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดไปขึ้น ไปพี่น้อง โย พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดห้านนั้น ห้านขนส่งเนาะบริษัทขนส่งเขาเนาะ เดี๋ยวคำแสงเขาไปเอาเนาะว่า มันมีค่าเสียค่าค่าอันไหนได้นี่ค่าขนส่งนี่ได้นี่ บูว่าสิเท่าใดเด้ หาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวคำแสงเขาไปเอาเบิ่ง
มันเป็นเท่าไหร่
รถขึ้นนักซื่อๆดอก
เบิดไปเท่าไหร่เนี่ย
ค่าส่งก็ สองร้อยกว่า ตกเป็นเงินกีบก็แสนห้าพอดีเนาะ แสนห้าสิบพันแสนห้าหมื่น อันนี้ของ
เจ้าสร้างอีหยัง
อันนี้ของซุกอินดี้เนาะ
เออของบ่สู
ของบ่าวซุกอินดี้ อันนี้สองอย่างนี่ของคำแสง เดี๋ยวให้พี่น้องไปลุ้นนำกันเนาะว่าข้างในเป็นอิหยังเราจะเอาไปเบิ่งเนาะ แต่ก่อนอื่นหมด
เราไปกินข้าวก่อน
เฮาสิเตรียมโต้
อ้าว
อ่าไปเอารถเข้าอู่เนาะพี่น้องเนาะเอารถเข้าอู่เอารถเข้าไปซ่อม
ผมแม่นกินข้าว
เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนอ่าสเตอร์สเตอร์ก็คือสุด สุดโซ่แหละโซ่สเตอร์มา ลาวเขาเอิ้นสเตอร์ โซ่สเตอร์สเตอร์น้อยสเตอร์ใหญ่เนาะมันอยากเบิดแล้วก็ อันที่สองเปลี่ยนตาเนาะ ตามันบ่แจ้งพี่น้องตามันมืดมืด
เราบ่ได้ขี่กลางคืนติ
บ่ฮู้ ฮะ
บ่ได้ขี่กลางคืนติ
โอ้ยต่อไปก็เคียงคืนนั่นแหละเพราะว่าไปพุ่น ไปมามันยากเนาะเราต้องใช้ไฟ
ให้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทีละหน่อยก่อน
ไปพี่น้อง ไปแวะกินข้าวก่อน โอเคขึ้น พาไปกินข้าวเนาะตอนนี้เอารถไปอ่าซ่อมสั่งเลยลัด
จะเสียงหยัง
สั่งเลยเหรอว่าเอาวุ้นเส้น
พูดเป็นหยังหมูกรอบ
วุ้นเส้นหมูวุ้นเส้นวุ้นเส้นเนื้อก็ได้ เอาวุ้นเส้นหมูกรอบมันแหละ ตอนนี้ก็เอารถไปซ่อมพี่น้องอยู่พังนั่นเนาะเอาเขาอู เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนกาเบรกเนาะที่เฮาว่าแหละ แล้วก็พาน้องรัฐมากินข้าวเนาะ
แดดแห้งแห้งคิดว่าฝนสิตกพี่น้อง
อืม สร้างแล้วบ่
บ่ถามบ่ว่าถามจักหน่อยเด้อเราสินั่งไปกินเลย ว่าสิขี่รถตากฝนบักคักๆปาดแดดซ้ำ
เฮามื้อนี้เฮาลุยปากซองกลับมาเฮาสิขึ้นเหนืออีกพี่น้อง เครื่องของเฮาก็กาเกียบนะถือเบิ่ง ของเฮาก็เกียมเต็มพี่น้องเห็นบ่นี่อุปกรณ์ในการเดินทางเฮาเนาะเฮาต้องเซฟตี้เจ้าของ
ก็ยังขาด
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เดี๋ยวตอนนี้เขาไปนั่ง ก่อนเนาะ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องทริปคำแสงสิทั่วพาน้องรัด อ่าขี่รถจักรเนาะขี่รถจักรเว็บเว็บไทยนี่แหละเว็บรถ ขี่อันทั่ว จากลาวใต้ขึ้นไปลาวเหนือพี่น้องว่าจะเป็นจังไดเนาะ
สิรอดอยู่บ่เด้ขี่สองคนพอ
ว่าสิรอดหรือบ่พี่น้อง ไป ข้าวเปียกน้องรัดมาข้าวเปียกเนาะ ก๋วยจั๊บข้าวเปียกก๋วยจั๊บส่วนคำแสงก็ อยู่นี่ก็เสื้อว่าเส้นหล่อนพี่น้อง พิเศษใส่ไข่ พิเศษใส่ไข่เนาะ มาพี่น้องกินข้าวซอนน้ำกันเนาะข้าวซอนน้ำกันเนาะก็ดีไปเอารถเนาะตอนนี้รถน่าจะใกล้เลี้ยวแล้วแหละเนาะ เฮาก็นั่งทา อันนี้มาหลายเติบโดนเติบพี่น้องเดี๋ยวรถแล้วกลับห้องเนาะไปเก็บเครื่องของพี่น้องเดินทางเลยเนาะ มีแต่ว่าพาพี่น้องไปติดตามเลยเด้อพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เด้อ
มื้อนี้มื้อนี้เป็นลาวใต้เนาะปากซอง ปากซองไปโฮมสเตย์เนาะมื้อนี้ อีกมื้อหน้ากลับมาก็ลุยลาวเหนือพี่น้อง
แบบบ่พักเลยบ่เฮา
แมนบ่พักเลยลุยเลย ไป บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเอา ไอ้ขวางมา ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องมืดเนาะมืดบ่ ถือว่าเรียบร้อยพี่น้อง เบรกก็โอเคเนาะแต่ว่าเข่งไปปวดจักหน่อยเบรก
มันสิเหี่ยได้เฮิ่น
ย่านอีกจักหน่อยเนาะ มันอยาก เข่งโปวดเวลาเหยียบเป็น ติ่งหน่อยหนึงมันก็มันก็เบรกแล้ว มันเฮ็ดให้นั่นจักหน่อยเนาะบ่บ่ถนัดปานใด โซ่ก็ใส่ใหม่ เอ่อเบรกก็ใส่ใหม่เบิดไป สองแสนเจ็ดเนาะ สองแสนเจ็ด ก็ ประมาณ
สามร้อยไป
สามร้อยกว่าสี่ร้อย สามสี่ร้อยพุ่นซะ ตอนนี้ก็
มันจะเช้าเอ็ดจ้ะ
กลับมาห้องพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเอารถเนาะ
เอ้า
กลับมาห้องแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ ว่ามันเป็นอีหยังพี่น้อง อ่า
ตึกเวท เอ้า
อ้าวมาพอดี
ป้าที่เจ้า ไปเลยปะนี่
อยากไปนอน
ก็มาปลูกอะไรแม่นี่ขี้เขามา
บ่ เราไปนั่งเลย
อ้าวตอนนั้นเตรียมปานนี่
ฮะ
ตอนนั้นเตรียมเตรียมได้หรือเปล่า
กำลังไปเอาน้ำมา
โอ้
ถ่ายก่อนป้าที่เจ้า
อะไรแล้วนี่
แล้ว กล่องเราไปท่านตื่นมาดิป้าเธอกับชุดแต่งเต้า
เขาสิว่าคนไทยได้เด้อบัดนี้
ป้า เธอพี่น้อง
ครับผม
จะคือพี่บ่านี่เลย
ออกเวิร์กหา
อ๋อ
รอบอก โอเค
โอ้
สบายดี
พี่น้อ
ไปเต้
จะเต็ม
ง
เฮ็ดอิหยังอยู่นี่
กำลังไปเอาเครื่องมาเอารถไปเขาก็เอาเขาเอารถไปซ่อมกำลังแล้วกำลังเขามาหอดพอดี
รถก็บ่ทันได้ด่าง
เอา ไปติดอ่ะ
ใช้ทีมงานเราใช่เลย
เขาก็มาเบิดเด้อเด้
เขาลงเลยวะ
นัดกันอยู่ปตทพุ่นแหล้ว
เออท่อ
ทางหน้าพุ่นทางไปพุ่น
โอ้อยู่ลักผู้ผู้
เออ
ตัวสิบสอง
จุดปากเสไปพุ่น
เอาแล้วแว่นเขาไปตกอีหยังตอนใดเด้แตก
แตกเคย เย้ กระจอกอะไร ภายในแหละออกไปนะออกไปเบิ้ลหรือเปล่า
อืม
มันแตก
เอาก็แตก
แว่นคือแตกว่ะเอามันไปถือหยังวะ
ใส่จังได๋มันแตกเลย
เป็นน้ำข่อย
แล้วมันถือขอบอันนั้นนี่จ้ะ
ว่าเป็นน้ำข่อยใส่อันนั้นบ่จ๊ะตอนนั้นข่อยยัดเข้าในกล่องตายแว่นมันคงแข็ง ไปโทรมาอีกแล้ว
โอนมาดิ
โอ้ยโอนก็จึงโอน
โอนมาแล้วนะ
มันจะบ่ได้บ่เงินฮะ
ตัวติดหนี่อันนี้ ตัวติดหนี่แล้วก็โตอัน คองสื่อไปกินอยู่พุ่นเลย
อยู่ไส
อ่าซื้อไปกิน
ของอิหยังซื้ออิหยังฮัลโหล
อ๋อจะจะสั่งของไปกินอยู่พุ่นเลยมาพี่น้อง
คือฮอดใช่เหรอฮอดห้องอาจารย์มาแวะห้องอาจารย์
กำลังตามไปเนาะ กำลังตามไปกำลังตามไป
ห้องก็หกๆนะพี่น้อง
ไป จะชอบไปเลยประสุก
เออ
เดี๋ยวหกเลย
สายจะเอาของข่อยมาอยู่บ่
นี่เด้ ค่าผ่าห้าสิบพันของเจ้า
เป็นบ้ามันจะไปถึง
ผมปล่อยก็ห้าสิบอันนี้ก็ห้าสิบแสนหาทั้งหมดนี่
นั่นใช่บ่
อืม
เบิดนี่แสนหา
เฮ้ยเขาใส่คนกันเด้อจักบาทเด้อ
สามสิบพันของเจ้า
สิบบาท
โอ้สิบบาท
เดินงาม
เจ้าสามสิบ
โอ้ข่อยหน้านี่แหวนเขาแตกเด้
จึก
ใส่เท่ๆเท่แล้วเนาะ
เฮ็ดได้บ่
เห็น อยากสิบ่เจอ
ไต่ไพ่ได้บ่หรือว่าบ่ได้ภายในโทรศัพท์
ได้อยู่ดอก
กำลังสิ เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องแล้วก็จะออกไปเลยคันจะจะออกไปก่อนกะ
เออ
โอ้สิบ่อาบน้ำเลยบ่นี่
ใช้ใส่ในเพิ่มเลย
อยู่ห้องไปเอิ้นเบิ่ง
โอ้ย จัก
ท่านลูก
จักบ่ทันเลยลูกจักเขาไปน้ำล้างบอกคนน่ะฮะ
บ่ย้านนอนหั้นบ่ได้จม
เอาไปมันต้องไปพร้อมกันไหนบอลที่ไปนี่
เขาขี่รถใหญ่
มันเป็นบอลส่วนบุคคลนะ
เห็นบ่
บ่เข้าบ่ให้เข้าบ่
เออบอลทางไป เออ
เพิ่นบอกว่าให้เข้า
มันต้องหายไกลพาไปเลย แจ้งป้ายรถป้ายนั้น
โอ้ เอาเสื้อก็เสื้อนี่
เสืออยู่กระเป๋า
เสื้อหนังโอ้บ่
โอ้ขาดเนาะ กระเป๋ากระเป๋าใส่เครื่องหอบใส่หอบใส่แล้วก็มัดใส่
อันนี้คือกระเป๋าอ่ากันฝนกันลมกันหากันฝนเนาะ แบบแบบเขาแบบไปลุยๆกันนะนะพี่น้อง
เออใหญ่อยู่เด้อค่ะ
ก็ กระเป๋าก็ใหญ่เงี้ยเลยแต่ว่าหน่อยก็ห้องซุกหน่อยนึงตัวดำ นี่พี่น้อง ใส่เครื่องแล้วก็พับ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 แล้วก็มัดใส่ก้นรถเนาะ มันจะเป็นกันฝนกันหนามกันฝนเนาะพี่น้องอยู่นี่นี่โอ้สามารถใส่ร่มได้ด้วยนี่แม่นบ่
อืม หืม
ยังอันนี้
ยังคือสิใส่โล
อันนี้คือ Khamseng สั่งมาตั้งแต่ฝั่งไทยพุ่นล่ะพี่น้อง สั่งมาแต่ฝั่งไทยเนาะเพื่อเอาไว้ใส่เครื่องเวลาเดินทางขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้อง อันนี้เครื่องเนาะกระเป๋า อีกอันนึง อันนี้สั่งมาเองพี่น้องสั่งมาเอง สั่งมาเอง อ่าเองนะมอโต้ มอเตอร์เวย์มอเตอร์เนี่ย
มอเตอร์วูมอเตอร์วู
มอเตอร์บุ๊ก
โอ้ตัวเบ้ เดี๋ยว
มอเตอร์เวย์ยังอยู่ใส่
อันนี้ก็โอ้ขากะลีเฮ้ย ขากะลี
แต่กันฝนนะเนาะ
นี่ กันฝน
สีดำอีกได้ฮะ
ใหญ่ไปจัก อ่าพี่น้อง น้องพี่น้องมันมีสิบอยู่ปะ โอ้โอ้ คัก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  โอ้มันเป็นมันเป็นไรอันนั้นนี่พี่น้อง
เป็นสักอันนั้น
สั่งมาจากฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหาบ่ได้เนาะหายากให้อีหลีฝั่งลาวบ่มีเลยบ่มีเลยสูตรแบบนี้มีแต่ชุดกันฝนธรรมดาเนาะ
บ่มี
ชุดกันฝนธรรมดาเนาะ อันนี้จะหมวกนี่สามารถเอาออกได้บ่
อืม
ออกได้บ่หมวกบ่ได้
เอาติดเลยบ่
ออกได้บ่ว่าคือคัก ใส่ลงเกี่ยวเข่าก็ได้พี่น้อง
โอ้ใหญ่อันดีจ้ะเฮ้ย
ฮะ
ใหญ่
เนี่ยบอกโอ้ก็พอดีแล้วชุดอัน ใส่กันฝนก็ซำนี้เลย นอสุ
เออเจอกันฝนจำหา
ฝนมันสิตกอยู่บ่ล่ะบัดนี้
แต่คิดว่า
อ่า มันสามารถปรับเขาได้นี่ดินี่จะปรับเขาได้
มันมากับสงเด้อทุกคน
ปรับนี่
จะเอาไปถามบ่
เออ เจอกันอยู่ปตทเด้อตากไปก่อนเด้อ
อันนี้บ่
เออเออ
อันนี้บ่ได้แม่นเป็นเกิบเนาะอันนี้บ่ได้เป็นเกิบ
นั่นแหละว่าอยู่ไปปุ๊บคือบ่ลูกฉันก็อยู่แล้ว
อ่ะ
ทุกแล้วบ่
สุกมันคือบ่เป็นคือของเจ้าสุก
โธ่
อ่ะของข่อยมันแพงกว่าเลย
ของสู้กันเป็นเกิบมันจะ
อ่ะบ่
คันมีเกิดมันสิพันสี่พันหา
แพงอันนี้อันนี้
ตัวนี้เท่าไหร่จ้ะ
แปดร้อย
อันนี้คือแปดร้อยเนาะแปดร้อยบาท แปดร้อยกว่าเนาะ
คนตกเกือบกระเปียก
สองอันนี้เมื่อเมื่อสุดเลยพี่น้อง อันนี้ก็
ซื้อแนวซุปเกือบเอาก็ได้
อันนี้ก็แปดร้อยบ่
ซื้อกับบุตร
เออไปรถไป
อันนี้ก็แปดร้อยป้ายอันนี้ก็แปดร้อยป้ายเนาะ พันสองแปดสิบหก อ่าพันพันเจ็ดร้อยเนาะรวมรวมสองอย่างเลยพี่น้อง พันแปดพันเก้าคือสองพันบริษัทรวมถึงค่าผ่า ค่าค่าขนส่งค่าผ่าเนาะไป เอากะสิ ตาเกียบเอาเดินทางชุดนี้ก็ลุยเลยพี่น้องชุดนี้เอาออกอันนั้นเลยเนาะที่พับใส่กระทงไว้เพราะว่ามันฝนตกฝนลิ้นอ่ะนะเขาขี่รถจักรพี่น้องเข้าว่าบ่ได้เนาะขาฝนเฮา นี่แหละอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเฮาสิออกเดินทางตอนนี้เบาสูงมาถาเอาเลยเนาะ
แม่บ่สู้สิไปถ่ายปตทพี่น้อง
แม่นัดกันเนาะทีมงานอ่าครอบครัวเอ็นดีแล้วก็ทีมงานอีหยังแหละ
เออกับมากล้องมาแก้
กับพวกไกด์พวกนั้นร่วมๆกันนั่นแหละเขาไปเขาออกจากตัวเมืองปากเซ่แล้วเขาไปถ่ายอยู่นอกเนาะ
แกล้งแกล้งเลยอ่ะ ถ่ายเมืองบางเจียง
ส่วน Khamseng กับสิตาเกียมเอาเครื่องเนาะ
ไป
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปฝากไปติดตามหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเนาะเจอกันคลิปไหนพี่หนาเด้อบ๊ายบายสบายดี